ขอให้ปู่จงเมตตาขอให้ปู่จงให้ลูกได้หลานได้เพิ่งบารมีเด้อปู่เด้อหมุนโชคหมุนลาภเลย เอาไปให้กับท่านผู้ชมครับขออนุญาตเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับเข้ามากราบนมัสการหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่คือหลวงปู่หมุนทิตะสีโลครับท่านผู้ชมครับ ปู่เอ้ยมื้อนี้ ลูกก็ได้เดินทางมาหาปู่ เพื่อที่จะขอโชคขอลาภจากปู่ งวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 สาธุสาธุปู่ ก่อนอื่นเด้อปู่เด้อ วันนี้ลูกไม่ได้มาลบหลู่ ลูกไม่ได้มารบกวนปู่แต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าลูกทำอะไรไม่ดีทำอะไรผิด ก็ขอให้หลวงปู่จงอภัยเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับ มื้อนี้ครับผมสิขอเป็นเลขธูปนะครับเป็นเลขธูปจากองค์หลวงปู่ครับ นี่คือธูปนะครับเนาะ ธูปที่ว่าอยู่ใน มือองค์หลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งมื้อนี้ผมก็สิได้กราบขออนุญาตจากปู่ ขอให้ปู่จงเมตตาขอให้ปู่จงให้ลูกได้หลานได้เพิ่งบารมีเด้อปู่เด้อ มาจากไหนน้อปู่ ธูปอยู่ในมือปู่ ขอให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าตอนนี้ครับปู่อนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สังเกตครับ ดอกดาวเรืองสีเหลืองครับ ปรากฏการณ์ว่าเกิดลมพัดครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ดอกดาวเรืองขยับ สั่นหวั่นไหวแสดงว่าปู่ต้องให้ธูปแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุปู่ สาธุเด้อปู่ ครับปู่ คันว่าปู่สิให้โชคให้ลาภภายในธูป ก็ขอให้ปู่ จง ดลบันดาล เลข3ตัวปู่ ที่ว่าอยู่กองสลากเด้อปู่เด้อ ให้ปู่ดลบันดาลเจ้าหน้าที่ละปู่ บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายหรือผู้หญิง โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ชายปู่คนสูงสูงนั่นนะปู่ อีกคนหนึ่งเตี้ยเตี้ยหัวเถิกๆดำๆนะปู่เด้อ ส่วนอีกคนหนึ่งนะปู่ เป็นผู้หญิงปู่หน้าตาสวยๆนั่นละปู่ผิวขาวขาวผมยาวๆละปู่ นั่นละเจ้าหน้าที่ ขอให้ปู่จงดลบันดาลจิตให้เจ้าหน้าที่หมุนเลขที่อยู่กองสลากปู่ให้หมุนโชคหมุนลาภลงในธูป ทั้ง3ตัว และก็2ตัวเด้อปู่ ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะขออนุญาตนำธูปจากมือปู่ครับเนาะ เอาไปจุดครับแล้วก็มาลุ้นกันว่างวดประจำวันที่16เดือนพฤศจิกายนนี้ สิเสกโชคเสกลาภหมุนโชคหมุนลาภตัวใด เอาไปให้กับท่านผู้ชมครับขออนุญาตเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ซึ่งในธูปมีตัวเลข ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้บูชาจากปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปู่เพิ่นกสิ เสกโชคเสกลาภให้นะครับเนาะ3ตัวตรงๆนะปู่เด้อสาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับก่อนสิ มาจุดธูปของหลวงปู่หมุนนะครับเนาะ ผม ก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่หมุนครับ บนหอเจดีย์นะครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมาแล้วกันครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะเป็นทางขึ้น หอเจดีย์ครับ ซึ่งเจดีย์ ข้างเทิงครับเป็นเจดีย์ที่บรรจุสรีระหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับสูงตะงานตาทีเดียวครับ สาธุสาธุปู่ ตอนนี้ลูกก็ได้บูชาธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับเนาะขึ้นไปกราบปู่ เป็นสรีระหลวงปู่หมุนครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะซึ่งพุทธศาสนิกชนครับก็เขามากราบไหว้ หลวงปู่หมุนแบบบ่ขาดสายนะครับเนาะ เขาเรียกว่าความศรัทธา เขาเรียกว่าความศรัทธานะครับเนาะความศรัทธาความเชื่อแต่ละบุคคลครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้ผมมีความเชื่อและก็มีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่หมุนครับ ว่าหลวงปู่หมุนเพิ่นต้องเสกโชคเสกลาภลงให้ถูก ให้3ตัวตรงๆเป็นที่แน่นอนครับก่อนจะมาลุ้นเลขธูปนะครับเนาะผมก็สิพาท่านผู้ชมครับ ตามมาครับขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นทางขึ้นนะครับเนาะเป็นทางขึ้น ไปนมัสการหลวงปู่หมุนครับ เอาละปู่ลูกขออนุญาตเด้อปู่เด้อมื้อนี้ครับ ลูกขอเป็นตัวแทน FC ทั่วประเทศครับ เข้าไปกราบปู่ ให้ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ ขึ้นมานำกันนะครับเนาะและก็ไปกราบ หลวงปู่ด้วยกัน เพราะว่า FC บางคนครับ ไม่สามารถที่จะเดินทางมาวัดหลวงปู่หมุนนะครับเพราะว่า อยู่ไกลเหลือเกินครับบ่ว่าจะอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ปักใต้อยู่เหนือ หรือว่าต่างประเทศครับท่านผู้ชมครับ ก็ไม่สามารถที่จะมากราบนมัสการปู่ได้ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ เป็นตัวแทนครับขึ้นมากราบ นมัสการสรีระหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาหอดนะครับเนาะ ขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามมาครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อปู่เด้อปู่ ลูกก็ได้บากหน้า มาหาปู่คือเก่าปู่ ปู่เอ้ยงวดนี้ ลูกขอเด้อปู่เด้อ เฮ็ดจังไดล่ะปู่ ชีวิตซุมื้อนี้ปู่มีแต่หนี้มีแต่สิน ประชาชนชาวบ้านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีแต่คนตกทุกข์ได้ยากหาเช้ากินค่ำ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ชักหลังไม่ถึงหน้า ที่กระผมมาวันนี้ ก็มาเพื่อที่จะขอพรขอโชคขอลาภจากสรีระหลวงปู่ ก็ขอให้สรีระขององค์หลวงปู่ จงดลบันดาลให้ ข้าพเจ้าและก็พุทธศาสนิกชน FC ทุกท่าน จงมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ครับปู่ มื้อนี้ก่อนลูกสิขอโชคขอลาภจากปู่ ลูกขอนำ ชุดดอกไม้มาไหว้ปู่เด้อปู่เด้อ นี่ล่ะปู่เป็นดอกไม้งามๆเด้อปู่ นำมาถวายสรีระหลวงปู่หมุน บัดนี้ ลูกก็สิขอ เพิ่งบารมีปู่เด้บัดนี้ นี่แหละปู่เอ้ยซึ่งเป็นเลขธูปปู่ ลูกก็ได้บูชามาจากข้างล่างละปู่ บัดนี้ลูกบ่ขอหยังหลายปู่ขอให้สรีระหลวงปู่ จงดลบันดาลจิตนะปู่เด้อเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากให้มาหมุนตกอยู่ในธูป งวดประจำวันที่16เดือน11นี่ปู่ ปี67ให้ตรงๆ3ตัวดูปู่เด้อสาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับ คันท่านผู้ชมคนใดเนาะยังไม่เคยเห็นสรีระหลวงปู่หมุนครับ ก็ให้ยกมือสาธุนะครับเด้อซึ่งร่างกายหลวงปู่ครับไม่เน่าไม่เปื่อยครับสภาพปกติ เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังครับท่านผู้ชมครับนี่คือหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้มาขอโชคขอลาภจากสรีระองค์หลวงปู่ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปกราบนมัสการ รูป ปั้นจำลองครับหลวงปู่หมุนทิตสีโลครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือหลวงปู่หมุนนะครับเนาะ เป็นภาพขนาดใหญ่ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพขนาดใหญ่ ซึ่งสมัยที่ หลวงปู่ ยังมีชีวิตอยู่ครับก็ได้ถ่ายรูปไว้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรูปหุ่น จำลองครับ องค์หลวงปู่หมุนครับสาธุเด้อปู่เด้อลูกขอน้อมกราบจากปู่ มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อลูกบ่ได้มารบกวนปู่แต่อย่างใด ลูกมาทำบุญนำ ชุดดอกไม้มาถวายปู่ บัดนี้ ลูกขอพรจากปู่ขอเป็นธูปเด้อปู่เด้อขอให้ปู่จงเมตตาขอให้ลูกได้เพิ่งบารมีปู่ขอให้ปู่จงเสกโชคเสกลาภลงในธูป3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะก็ได้มากราบไหว้ องค์หลวงปู่ทวดครับ ที่วัดบ้านจานหลวงปู่หมุนนำกันเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็ได้เวลาแล้วครับก็สิได้พาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ลงไปจุดธูปครับ เป็นธูปของหลวงปู่หมุนนะครับเนาะที่ผมบูชามาครับบูชาจากองค์หลวงปู่ เพื่อที่จะนำโชคนำลาภนำตัวเลขจากธูปนี่นะครับเอาไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตามมาเนาะครับเนาะ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นเลขธูปครับ มันนี่ก็สิขอเป็นเลขธูปแล้วก็เป็นเลขจากปิงปองนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิจุดธูปนะครับเนาะ ผมสิได้สวดคาถาบูชาหลวงปู่หมุนครับ ทิตาสิโล เพื่อจะได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตสีโลมหาลาโภปูเชมิสาธุสาธุสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะนำธูปไปจุดนะครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทาง ลงมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจาก ได้ บูชาธูปหลวงปู่หมุนครับ แล้วก็ ขอ ความเมตตาบารมีจากปู่ครับ เป็นธูปนะครับเนาะเป็นธูป ผมก็จะได้ทำการครับจุด แล้วก็ขอโชคขอลาภสามตัวตรงๆจากปู่ครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้ทำการจุดธูปแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละปู่ สิให้ตัวใดกัดตรงๆลูกปู่เด้อ อย่าให้สับหน้าสับหลังปู่อย่าให้แปร1เป็น7 7เป็น1 6เป็น9 9เป็น6ให้ตรงไหนก็ตรงๆเด้อปู่เด้อโป๊ะโป๊ะโป๊ะสามตัว เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิเสียบธูปไปนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะก่อนสิมาลุ้นเลขธูปครับผมสิพาท่านผู้ชมครับไปล้วงไหปิงปองจากปู่ครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะได้พาท่านผู้ชม มาหยิบโชคหยิบลาภ ครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชม ก่อนสิขอโชคขอลาภจากองค์หลวงปู่ครับ โอ้ครับก็มีพุทธศาสนิกชนครับได้นำดอกไม้เนาะ เป็นดอกดาวเรืองประดับประดาสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากทีเดียวครับ นำมาถวายปู่นะครับเนาะ โอ้ซึ่งดอกดาวเรือง ก็ได้ประดับ ที่ตัวพญานาคครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อวันนี้ลูกมา กราบปู่ ขอให้ FC และก็ลูกหลานทุกๆท่านพุทธศาสนิกชนทุกคนจงมีความสุขมีความร่มเย็น มีเงินมีทองเด้อปู่เด้อมีโชคมีลาภครับท่านผู้ชมครับ โอ้ครับสวยงามตระการตามากทีเดียวครับ บ้านเฮาเรียกว่าใบตองกล้วยครับใบตองกล้วยมีประโยชน์มากมายครับ สามารถนำใบตองกล้วยครับมาประดับเป็นรูปพญานาคครับท่านผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชมครับโอ้ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อปู่เด้อมื้อนี้ ลูกมา รู้สึกว่าผิดปกติครับมื้อนี้ นึกว่าปู่สิให้โชคให้ลาภบ่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนสิขอโชคขอลาภเป็นลูกปิงปองจากปู่นะครับเนาะ เป็น3ตัวและก็2ตัวครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเป็นเครื่องถวายปู่นะครับเนาะ เป็นเครื่องถวายปู่ที่พุทธศาสนิกชนนำมาถวายปู่ครับ ว่าสิเป็นปลาดุกครับท่านผู้ชมครับปลาดุกย่างหรือว่าสิเป็นปิ้งไก่เป็นลาบหมูเป็นข้าวหมากข้าวผู้นะครับเนาะข้าวนอกข้าวเหนียวครับ ญาติโยมเคยนำมาถวายปู่ครับบัดนี้ ปู่ก็ได้ฉันครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้หลังจากหลวงปู่ฉันนะครับไปขอโชคขอลาภเป็นเลขปิงปองจากไหปู่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุปู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิเอาลูกปิงปองแล้วเนาะไปขอต่อหน้าปู่ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิทำพิธีขอจากปู่แล้วครับเนาะ เป็นลูกปิงปองครับ3ตัวและ2ตัวครับท่านผู้ชมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปฏิปนะหิเตนะวะเอมทังเชเตเปมังอุปลังวยโทตเกจะสาธุสาธุปู่ ถ้าหากว่าปู่สิให้โตใดงวดประจำวันที่16ปู่เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2567 ขอให้ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือ ลูกใส่มือข้าพเจ้าเด้อปู่เด้อสาธุสาธุขอให้ตรงๆเด้อปู่เด้อ อย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนปู่แล้วก็อย่าให้เคลื่อนไปไหนปู่ ให้อยู่ในกำมือลูกกำมือหลานทั้ง3ตัวและ2ตัว เด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับหน้าที่ระทึกใจมันนะครับว่าปู่จะให้ตัวใดนะครับเนาะ มาลุ้นกันเลยครับว่าองค์หลวงปู่หมุนครับสิหมุนโชคหมุนลาภตัวใดใส่มือนะครับเนาะเอาละครับหลวงปู่หมุนหมุนนะครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับ หลวงปู่หมุนให้ เป็นที่เรียบร้อยครับก็คือเลข3ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุปู่ ขอให้ตรงๆเด้อปู่เด้ออย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนปู่ ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกผ่านไปครับต่อไปเป็นตัวที่2ครับผมสิขอ3ตัวก่อนนะครับเนาะ ลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ เอาละปู่ ตัวที่สองละปู่ ขอให้ปู่จงดลบันดาล เจ้าหน้าที่เด้อปู่เด้อที่อยู่กองสลากให้หมุนเลขที่อยู่กองสลาก มาตกอยู่ในไหปู่ ตัวที่สองปู่ตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองครับ หลวงปู่ให้แล้วครับเป็นเลข8ครับท่านผู้ชมครับ38 38นะครับเนาะ อ่ะชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายจริงๆปู่ ขอเด้อปู่เด้อ ขอความเมตตาให้ลูกให้หลานให้ FC พุทธศาสนิกชนทุกคน ได้เพิ่งบารมีเด้อปู่เด้อตัวสุดท้ายแล้วให้ตรงๆปู่เอาละครับท่านผู้ชมครับหน้าที่ระทึกใจมากนะครับเป็นตัวสุดท้ายอีกครับ อ่ะตัวสุดท้ายครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับ เอาละปู่สิให้ตัวไหนหยิบโชคหยิบลาภหมุนโชคหมุนลาภใส่มือลูกเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ องค์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะ ประทานโชคประทานลาภนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเลข6ครับท่านผู้ชมครับ386หรือว่า389ครับท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ386หรือว่า389ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเลข3ตัว หลวงปู่ ก็ได้ประทานโชคประทานลาภให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวนะครับเนาะบ้านเฮาเรียกว่าเลขล่างครับเอาละปู่เอ้ยปู่ จะนิ่งเฉยเด้อปู่เด้อซอยลูกซอยหลาน ให้ลูก ร่ำให้ลูกด้วยให้พุทธศาสนิกชน FC ทุกท่านที่กำลังรับชมจงมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อเอาละครับ ต่อไปเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวครับ มาลุ้นกันนะครับครับตัวแรก องค์หลวงปู่สิให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ ปู่หมุนให้นะครับหมุนโชคหมุนลาภตัวแรกครับลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข7ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข7ปาด เลขสวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข7นะครับเนาะชัดเจนครับ ปู่ตัวสุดท้ายนะครับปู่ นาทีสำคัญมาถึงแล้วปู่เป็นตัวสุดท้ายจริงๆว่าจะเป็น7อะไรนั้นก็ให้ท่านผู้ชม อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ตัวสุดท้ายนะปู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันนะครับ ปู่เอ้ยท่านปู่สิให้ตัวใดขอให้ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภ ใส่มือลูกมือหลานนะปู่เด้อเอาละครับท่านผู้ชมครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวสุดท้ายครับ เป็นเลข1ครับท่านผู้ชมครับ71สาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขจากไหปู่ ปู่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทั้ง3ตัวและก็2ตัว ส่วน3ตัวนั้นปู่ให้ สวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชมครับก็คือ386หรือว่า389ครับท่านผู้ชมครับส่วนเลข2ตัวปู่ให้ก็คือ71ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากนี้ต่อไปครับ สิริพาท่านผู้ชมนะครับเนาะไปลุ้นเลขธูปครับต่อหน้าหลวงปู่ครับที่ผมจุดไว้ นะครับเนาะที่ผมจุดไว้ ว่าเลขธูป หลวงปู่ใช้ได้ครับตามมาครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ รุ่นเลขธูปนะครับเนาะ ปาเนี่ยคือสิใหม่สุดแล้วนะครับเนาะไม่สุดแน่นอนครับว่าจะเป็นตัวไหนนั้นครับ อ่ะนี่แหละครับที่ผมมาจุดไว้นะครับเนาะ ครับชัดเจนไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเลขธูปหลวงปู่ประท่านโชคประท่านลาภนะครับ ไอ้อย่างดีตัวอย่างดีครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเป็นเลข6ครับส่วนตัวที่2เป็นเลข4ตัวสุดท้ายอีกอย่างโน้ครับ เป็นเลข5แน่นอนครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข5 6 4 5นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมสิเขียนออกให้ชัดเจนนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ชัดเจนนะครับเนาะ เลขธูปปู่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลวงปู่หมุนก็หมุนโชคหมุนลาภงวดนี้ครับ คืองวดประจำวันที่16เดือนพฤศจิกายนปี67ครับก็คือ645นะครับเนาะ645ครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ สาธุสาธุปู่ ครับท่านผู้ชมครับปู่ก็ได้ประทานโชคประทานลาภ ว่าสิเป็นเลข3ตัวและก็2ตัวเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปสรุปต่อหน้าองค์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสรุปนะครับเนาะหลังจากผมมากราบ นมัสการองค์หลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งหลวงปู่หมุนครับก็ได้ประทานโชคประทานลาภครับงวดประจำวันที่16เดือน11ปี67ครับ เอาเป็นเลขจากธูปนะครับเนาะที่ขอจากมือปู่ครับ องค์หลวงปู่หมุนประทานโชคให้ครับก็คือ645ครับท่านผู้ชมครับ645นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับ ท่านผู้ชมมักเป็น2ตัวก็อาจจะตัดเลนเป็น6446หรือว่า4554อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ ส่วนเลข ปิงปองครับจากไหปู่ครับ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับปู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ 3ตัวเลขจากไหปู่ครับก็คือครับ386หรือว่า389ครับท่านผู้ชมครับ386หรือว่า389นะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับงวดนี้ผมมีความมั่นใจว่าปู่ต้องให้3ตัวตรงๆแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลข2ตัวครับท่านผู้ชมครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ปู่ให้เม็ดเดียวครับท่านผู้ชมครับเม็ดเดียวจริงๆก็คือ71ครับท่านผู้ชมครับ71สรุปครับทั้งเลขธูปและเลขจากไหปู่3ตัวก็คือ6 4 5ครับท่านผู้ชมครับ6 4 5แล้วก็386 389 2ตัวก็คือ71ครับครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาแล้วครับเนาะ ขันตรงใจกับ เลขที่ท่านผู้ชมชอบ ก็ นำไปพิจารณาเบิ่งครับทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเนาะครับเนาะท้ายสุดท้ายนะครับผมก็ขอเอาอำนาจครับ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็อำนาจของหลวงปู่หมุนครับ จงดลบันดาล ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะจงมีโชคมีลาภ และก็ให้สมหวังสมปรารถนาให้มีโชคมีลาภก่อนใหญ่ๆเด้อครับวันนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ